มันเกิดอะไรกันขึ้นครับผมถามจริงสุดหล่อ เบาพัดลมก่อน ดูดิ ไอ้เหี้ย คือโอ้ดูแอดมินทำกับผมเดี๋ยวมันก็จะมี อาร์ พี จี ลงมานะ เราจะเนี่ยเห็นปะเนี่ยอะไรอ่ะ โอ้แอดมินเกินโอ้อะไรครับเนี่ย อันนี้คือแบบ เขาเล่นดีๆไม่เป็นโหดูดิ ดูดินะเห็นปะ ไอ้เหี้ยถ้าคอมกูระเบิดขึ้นมานี่แอดมินรับผิดชอบเปล่า ไอ้เหี้ย คือจะจบไม่จบนะคือแม่งเล่นเชิงเว้ยเหี้ยคือกูงงงงกับชีวิตเห็นปะ มึงมันตายเหี้ยนี่หมาเว้ย อาร์ พี จี อ่ะไอ้เหี้ยแม่งกูตายอ่ะตอนแรกอ่ะ เนี่ยเห็นปะเห็นปะเนี่ยไอ้เหี้ยเวอร์ไอ้เหี้ย เวอร์จริง เห็นปะ มันอยู่ไหมเนี่ย ไอ้เวอร์เหี้ย ทุกคนครับ ทำไมแอดมินเขาทำแบบนี้ครับผมไม่เข้าใจเลยฮะ เหี้ย โอ้ยเวอร์มากครับเวอร์เวอร์เวอร์เกินบางทีก็เวอร์เกิน ดูดิ
When I'm over all the songs you say, and the words won't be enough. And you won't.